สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะมา ปลูกผักเพิ่มนะคะ และพาท่านนะคะมาชมแปลงผัก ที่วันปลูกไว้นะคะ วันนี้วันก็จะผสมดินนะคะ ภูเขาไฟ เพื่อที่จะทำการเพาะปลูกนะคะ ในวันพรุ่งนี้ ช่วงเช้า ตอนนี้ช่วงเย็นแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นกว่านะคะ ส่วนผสมที่วันใช้ ในการเพาะปลูก ก็จะมีเนี่ยค่ะ ขี้วัวหรือว่าขี้ควายก็ได้นะคะ แล้วก็จะนำมาผสมกับ ดินภูเขาไฟ ก็จะมี ใบ ฉำฉา แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเก็บ ข้างๆทางที่มีต้น ฉำฉานะคะ นำใบมาเพราะว่าใบฉำฉา ก็จะให้ปุ๋ย เป็นอย่างดีนะคะ ก็จะมีขี้เลื่อย นะคะ จะเป็นขี้เลื่อยผสมไป ก็ใช้ประมาณ เยอะนิดนึง เพราะว่าขี้เลื่อยก็เป็น ปุ๋ยชั้นดีนะคะ เห็นไหมคะว่านี่เป็นขี้เลื่อย ที่เขาเลื่อยไม้นะคะ เราก็จะเก็บไว้ สามารถที่จะ ไว้ทำปุ๋ยได้ แล้วก็จะมา คลุกเคล้านะคะ กับส่วนผสมทั้งหมด เพื่อที่จะ ปลูกผัก ต่างๆ ไว้รับประทานนะคะ นี่ก็จะเป็น กาบมะพร้าวบดละเอียดนะคะ ที่วันได้ซื้อมา กระสอบ ประมาณโดยเฉลี่ยหนึ่งร้อยบาท ก็ใช้ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะนำ กาบมะพร้าวบดแบบนี้นะคะ เป็นขุยลักษณะเนี้ย ผสมเข้าไปด้วย เพื่อที่จะ ทำให้ดิน ล้วนซุยมากขึ้นและ กักเก็บน้ำ เวลาเราลดน้ำไปในถุงพลาสติกดำหรือว่า เป็นผักกระถางก็จะทำให้ผัก มีความชุ่มชื้นมากขึ้น เห็นไหมคะว่ากาบมะพร้าวสวยมากนะคะ แล้วก็จะใส่ไปเยอะนิดนึง ที่เหลือก็จะใส่เป็น เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะใส่เยอะนิดนึง เพราะว่าทำให้ดินนะคะ ร่วนซุย และไม่ทำให้ผัก เน่าเปื่อย เป็นปุ๋ยชั้นเลิศ ก็คือการใส่แกลบนะคะ เห็นไหมคะว่าความสำคัญของ แกลบ ใบฉำฉา กับมะพร้าวบด ขี้เลื่อย ปุ๋ยขี้วัวหรือว่าขี้ควายก็ได้ เราก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่า จะทำไม่ให้ดินนะคะ แข็ง ดินร่วนซุย ถ้าเราใส่น้อยเกินไป ดินของเราก็จะ แห้งไว ถ้าใส่ เยอะนะคะ ก็จะทำให้ดินของเราชุ่มชื้น เพราะว่า ส่วนผสมต่างๆ เป็นปุ๋ยชั้นดีทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะใส่ขี้เลื่อยเพิ่มไปอีก เพราะว่าขี้เลื่อยค่อนข้างหายากแล้วนะคะ สมัยนี้เพราะว่า เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยมีไม้เลื่อยแล้วนะคะ การเลื่อยไม้เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีเพราะว่า ส่วนมากบ้านที่เขาทำกันนะคะ ส่วนมากจะเป็นบ้านปูนมากกว่านะคะ ในสมัยนี้ มันก็จะใส่ปุ๋ย ขี้วัวหรือว่าขี้ควายแบบนี้นะคะ เป็นปุ๋ยที่แห้งแล้ว นำมา ใส่เพิ่ม มันก็จะเตรียมดินนะคะ โดยการใช้จอบนะคะ คลุกเคล้า ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เวลาเราปลูกผัก ใส่กระถางหรือว่า ใส่เป็น ถุงพลาสติกดำ ก็จะทำให้ผักเรา มีความสวยงาม ประมาณเดือนละครั้งเราก็จะเพิ่มปุ๋ย จะเป็นปุ๋ย ขี้ไก่ก็ได้ ทำการรดน้ำพรวนดินเมื่อผักเจริญเติบโตได้ประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็จะ กำจัดวัชพืชนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยไปเยอะนิดนึง ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวหรือว่าขี้ควายก็ได้ใส่เข้าไปนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะว่าส่วนผสมทั้งหมด มันก็ได้ใส่ไป ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ในการปลูกผักสวนครัว เราก็จะใส่แกลบเพิ่มเพราะว่าแกลบที่เขต อำเภอขุนหาญยังหาได้ง่ายนะคะ เพราะว่าส่วนมาก ก็จะมี โรงสี เยอะนะคะ บางท่านก็ขายเป็นกระสอบปุ๋ยแบบนี้ห้าบาทสิบบาทแล้วแต่นะคะ แล้วก็จะซื้อมาเป็นกระสอบแบบนี้นะคะ ตอนนี้วันก็ผสม ส่วนผสมทั้งหมด ด้วยกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันและ ที่สำคัญมันก็จะนำดินเนี่ยค่ะ ดินภูเขาไฟนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะตักดินภูเขาไฟ แบบนี้ มาคลุกเคล้าด้วย เพราะว่าเราจะปลูกผัก ในดิน ภูเขาไฟ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะใช้จอบ ในการคลุกเคล้าเพื่อให้ ส่วนผสมต่างๆ เข้ากัน ถ้าเราไปผสมใน กระถางหรือว่า ผสมปลูกเลย ก็จะทำให้ บางกระถางนะคะ ได้รับ ปุ๋ยหรือว่าส่วนผสมไม่เท่ากัน แต่ว่า ถ้าเราคลุกเคล้านะคะ โดยการ สับ อันนี้วันหมุนรอบทิศแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ เห็นไหมคะว่าเราก็จะ ใส่ดินแดงเพิ่มนะคะ แล้วก็จะตักดินภูเขาไฟเนี่ยค่ะ มาเพิ่ม ส่วนมากวันก็จะผสมนะคะ เอาไว้แบบนี้เพราะว่า ถ้าเราผสม ส่วนผสมต่างๆนะคะ ทำไว้เยอะๆเราก็สามารถที่จะ กรอกใส่ กระถางหรือว่าถุงดำ ไว้ปลูกผักได้เลย นี่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ มันก็ จะทำให้ดูว่า ผสมแบบจำนวนเยอะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ คลุกเคล้าจนกว่า ดินและส่วนผสมทั้งหมด เข้ากัน เห็นไหมคะ ดินที่เป็นก้อนๆนะคะ เราก็จะสับให้ละเอียด เวลาปลูกผักไป ก็จะทำให้รากนะคะ ของผัก สามารถที่จะแตก ได้ไวขึ้น เราก็จะไม่ปลูกทั้งแบบ ดินที่เป็นก้อนลักษณะนี้นะคะ วันก็จะสับให้แตกละเอียด ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ค่ะ วันนี้วันก็ได้ผสมดินไว้ปลูก ประมาณพรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะ ผักส่วนมากก็จะปลูกประมาณช่วงเช้า หรือว่าช่วงเย็น เพราะว่าถ้าปลูกช่วงกลางวัน แดดร้อนก็จะทำให้ผัก เน่าเสียและแห้งตายนะคะ นี่ก็ได้ต้นแคมาเพิ่มนะคะ เป็นต้นแค สี เห็นไหมคะ ออกแดงๆนะคะ เป็นพันธุ์โบราณ นี่ก็ซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ ต้นละประมาณ สิบ สิบห้าบาท ไม่เกินนี้นะคะ ที่เขาชำเพาะขายนะคะ ก็จะเป็นดินเห็นไหมคะ สีดำ แต่ว่าวันก็จะมาเปลี่ยนเป็น ใส่ดินภูเขาไฟเพิ่มไปนะคะ เพื่อความงามของผักและทดลองปลูกดูว่า ถ้าเราปลูกในดินภูเขาไฟ เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ผักจะเจริญเติบโตได้ ค่อนข้างดีนะคะ ที่ทดลองปลูกทั้งหมดเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าผักของวันกำลังเจริญเติบโตได้สวยงามมากนะคะ พรุ่งนี้วันก็จะมาปลูก ผักเพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็ผสมดินไว้เพื่อที่จะ กรอกใส่ถุงพลาสติกดำนะคะ ปลูกผักพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็ตามที่วันได้กล่าวไว้นะคะ มีประมาณห้าอย่าง มีใบฉำฉา มีปุ๋ยคอกนะคะ ขี้วัวขี้ควาย มีแกลบนะคะ และที่สำคัญก็จะมี ขุยมะพร้าวบดละเอียด และมี ขี้เลื่อยแบบนี้นะคะ เราก็จะกรอกใส่ถุงดำรดน้ำไว้หนึ่งคืน เพื่อที่จะปลูกผักค่ะ วันนี้มันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่านนะคะ มาปลูกผักด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ